ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่ช่อง Bigkukkuk อีกเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาตามเคลียร์ด่านหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยเอ่อ เจ็ดสิบเก้ากันน่าจะใช่น่าจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะเพราะว่าผมจำได้แค่ลงท้ายเลขเก้านะ <laughs> โอเคมันมีคนขอมานะฮะว่าอยากจะผ่านแบบเอ่อได้กบม่วงด้วยแล้วก็ quest ด่านนี้ก็คือต้องใช้ว่องไวผ่านนะแล้วนี่ก็คือเอ่อสายว่องไวที่เราคัดมานะฮะมาดูว่าจะผ่านกันไหมนะ จริงๆที่ผมใช้ตัวบินคนที่พูดตัวนี้จริงใช้ตัวอื่นก็ได้นะอย่างเช่นน้องกบบินเลียวนาดรถไฟ เอ่ออีกตัวหนึ่งอะไรนะโคนี่อลิสอะไรประมาณนั้นอ่ะอันนั้นก็ผ่านได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้าใครมีเซลลี่แม่มดก็เอาสามารถเอามาใช้ได้นะแต่ว่ามันจะปั้นยากกว่าตัวบินเอ่อท่าธรรมดานิดนึงนะฮะก็เอ่อใช้ทวินท่าธรรมดาก็ได้นะถ้าแบบไม่ผ่านตัวบินนี่จำเป็นมากนะฮะระดับคอนเทนต์ของเกมนะเออโดยเฉพาะ พี วี พี นะฮะถ้าเอ้ยแต่ว่าถ้าแบบไม่อยากใส่เพราะว่ากลัวแบบคนด่าว่าติ่มก็เออก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเอามาใช้ด่านผ่านด่านหอคอยอะไรพวกนี้มันจำเป็นนะฮะเพราะว่ามันจะมีด่านตีโกงในอนาคตที่เออจำเป็นต้องใช้ตัวบินอยู่นะถ้าแบบไม่มีตัวบินก็จะไม่ผ่านนะฮะอะไรประมาณนั้นเพราะว่ามอนหอคอยจะเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะตอนแรกเราก็เกือบชนะนะฮะเมื่อกี้แบบเหลือแค่สามเปอร์เซ็นต์นะ โอเคพากเพลินไปหน่อยนะฮะเรามาดูตานี้กันดีกว่าว่าเออจะจบได้หรือเปล่าอุ้ยแมลงวันปล่อยน้องเลมไปแท้งก่อนนะโอเคตอนนี้เราปล่อยน้องสกอตออกมาแล้วนะฮะ เออทุกคนอาจจะเห็นตัวที่มันน่าตาแปลกๆหน่อยก็คือน้องเทโรกินะไอตัวหัวเหลืองๆที่ที่เหมือนนารูโตะเอออันนั้นผมเอามาเฮือกสุดท้ายเฉยนะฮะเพราะว่ามันจำเป็นต้องเอามายื้อมอนนะแล้วก็ให้ตัวบินแล้วก็ปล่อยตัวตรงเลนกลางเยอะๆตีนะฮะเพราะว่า เออจริงๆ damage ตัวบิน อ่าเราไม่สามารถยื้อไปได้ขนาดที่เออขนาดแบบให้ตัวบินตีจนแตกได้อะเพราะว่ามอนเหมือนมอนมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆในตราบใดที่เออเลือดไอ้ป้อมอันนั้นมันลดนะ แล้วก็เออ <laughs> ก็คือมอนมันจะโกงขึ้นเรื่อยๆอ่ะก็คือเราต้องรีบจบให้ไวที่สุดนะฮะ จริงๆใช้สูตรเรียกเพื่อนก็ได้นะแบบให้ตัววิ่งไวๆไปตรงกลางแล้วก็กดเรียกเพื่อนอ่ะเพื่อนเรามันจะ summon ลงมาปล่อยตรงปล่อยมาตรงที่แบบตัวตัวที่วิ่งไปหน้าสุดของเราเลยนะ โอเคตานี้เราก็ชนะไปแบบเออทุลักทุเลนะฮะจริงๆ <laughs> จริงๆผมเล่นไปหลายตามากเลยนะฮะแต่อันนี้ตัดให้มาดูสั้นๆนะฮะก็เราชนะผ่านมาได้แล้วนะ โอเคด้วยเซตเมื่อกี้นะฮะ เอ่อสายว่องไวมีตัวอื่นมันจะมีเครื่องสุดท้ายไหมนะผมจำไม่ได้แต่ว่าเออก็พยายามหาตัวมาแทงกันไว้นะฮะเออเกียร์สกอตผมว่าใส่ประมาณนั้นนะฮะหลบ skill ร้อยแล้วก็หลบหลีกร้อยนะ แล้วก็สายว่องไวควรที่จะหามา support ตีบ้านเออช่วยตัวบินสักตัวหนึ่งนะอาจจะเป็นน้องฟิตหรือไม่ก็ไอตัวเดือนนี้ก็ได้นะยามาโตะ ใช่ถ้าแบบใครปั้นมานะฮะ โอเคด่านนี้ก็เออผมลืมดูว่ามันเป็นด่านเท่าที่เท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวแปะไว้ที่หน้าคลิปแล้วกันแต่ก็มีคนขอมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็มาทำให้นะโอเคด่านนี้ก็ใช้ตัวบินอีกแล้วนะฮะสารพัดประโยชน์จริงๆนะ <laughs> เออจริงๆทุกคนไอ้ด่านเมื่อกี้ด่านหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอ่ะคือ คือแม่งยากผิดมนุษย์มานานเลยนะทุกคนแบบไอ้ด่านบนเลือดป้อมมันยังน้อยกว่านั้นอีกนะอันนี้เลือด <laughs> เลือดป้อมด่านร้อยสี่สิบเก้าแม่งบั๊กนะทุกคนคือแม่งแบบเยอะมากๆเลยอะกว่าจะตีแตกนะจริงๆเออคนที่พูดผมตีแรงมากเลยนะแต่ว่าแบบไอ้ด่านนั้นมันบั๊กอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตานี้เราจบทันไหมนะ คือตอนนี้เราก็เหมือนเดิมนะฮะเราต้องใช้ทีมภาคพื้นมายื้อเพื่อให้ตัวบินตีกรงให้แตกนะ โอเคมันจะเหลือตรงกลางโอเคแตกไปแล้วนะ <laughs> เราก็จบกันไปได้แล้วนะฮะสำหรับเออด่านเท่าไหร่ไม่รู้อาจจะหนึ่งเจ็ดเก้าใช่ไหม น่าใช่นะฮะ อันนี้ก็คือวิธีผ่านแบบได้กบม่วงทั้งสองตัวจากด่านสองด่านเมื่อกี้นะฮะ โอเคผมใช้เซตนี้นะ เอาอันนี้หลบ skill ร้อยแล้วก็หลบหลีกร้อยอันนี้ก็เอามาเฮือสุดท้ายนะฮะจำเป็นมากๆเลยสำหรับการยื้อมอนนะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แหละครับก็สวัสดีครับ